สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอา Tumbler หรือว่าแก้วเก็บความเย็นตัวหนึ่งมารีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งแก้วตัวนี้ผมบังเอิญไปเจอใน Kickstarter นะฮะ ซึ่ง Kickstarter เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มีโปรเจกต์การผลิตสินค้าเนี่ยหลายแบบมากเลยนะฮะ แล้วก็มาระดมทุนจากคนทั่วโลกนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะฮะที่ระดมทุนในการทำแก้วไปได้แบบเป็นล้านเลยนะฮะ แล้วก็ดูไปดูมานะครับ กลายเป็นว่าคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ใน Kickstarter ของแก้วนี้กลายเป็นคนไทยนั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ลองไป search ดูนะฮะ แล้วก็ไปเจอเว็บที่เขาขายในไทยนะฮะ ก็เลยลองสั่งซื้อมาใช้งานแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นแก้วเก็บความเย็นที่ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะว่ามันจะมี accessory ตัวหนึ่งเนี่ยแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้แหละที่เพื่อนๆหลายคนเห็นมันนอนอยู่ข้างๆนะฮะ หลายๆคนอาจจะมองไม่ออกนะว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เขาดีไซน์มาได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ช่วยทำให้การเก็บความเย็นเนี่ยมันสามารถอยู่ได้แบบเกิน ยี่สิบ ชั่วโมงได้เลยนะฮะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะเป็นน้ำเปล่านะฮะ แล้วก็บรรจุอยู่ในแท่ง stainless steel แบบนี้นะครับ โดยเวลาปกติเนี่ยเราจะเอาไอ้แท่งตรงนี้ไปแช่ตู้เย็นหรือว่าแช่ช่อง freeze นะครับ น้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะแข็งนะฮะ แล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันมีความเย็นมากๆนะครับ คืออันเนี้ยเย็นมากเลยนะ พอเอาออกมาข้างนอกแป๊บเดียวเนี่ยฝ้าขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ที่มันเกาะๆอยู่เนี่ยไม่ใช่คราบอะไรนะฮะ มันคือไอ้น้ำแข็งที่มันเกาะตัวตอนที่ผมเอาแท่งนี้ออกมาจากตู้เย็นนะฮะก็คือแบบมันเย็นมากอ่ะ อันนี้ผมจับนี่คือแบบเย็นมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทนไม่ไหว โดยที่เราสามารถเอาแท่งตัวนี้ snap เข้าไปด้านในของแก้วได้นะครับ คือเปิดแก้วมาเนี่ยเขาก็จะมีช่องตรงกลางตรงนี้นะฮะที่มันจะเป็นเบ้าอยู่ เราสามารถเอาส่วนเนี้ย snap เข้าไปตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็จะมีแม่เหล็กที่คอยดูดกันด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถอยู่แบบนี้ได้เลย แน่นอนว่าพอมันมีแกนกลางที่แบบมีความเย็นมากๆแบบนี้นะฮะเราเอาแบบพวกน้ำเย็นกาแฟเย็นหรือว่าอะไรก็ตามเย็นๆเทเข้าไปอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิของของเหลวตรงนั้นนะฮะให้มันเย็นได้ยาวๆมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะ คือบางคนน่ะไม่ชอบใส่น้ำแข็งหรือว่าบางคนที่ชอบกินน้ำแข็งและท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใช้แก้วนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้พวกน้ำแข็งพวกนั้นแล้วนะฮะ หรือจริงๆเนี่ยเราจะใช้แก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยก็ได้นะฮะ มันก็จะทำให้การเก็บความเย็นเนี่ยมันเก็บได้ดีขึ้นมากๆเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะเป็นคนที่มีแก้ว tumbler แบบนี้เยอะมากๆเลยนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญเลยนะครับของการเก็บความเย็นของแก้วพวกนี้นะ ก็คือรูปแบบการที่มันเป็นแก้วสองชั้นของเขานะครับ คือบางแก้วเนี่ยมันเป็นแก้วสองชั้นก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นแก้วสองชั้นที่มันเป็นแค่สองชั้นธรรมดาโดยที่ layer ด้านในที่มันกลวงๆอ่ะที่มันเป็น layer ชั้นกลางอ่ะนะฮะ มันก็แบบมีอากาศเข้าไปไหลเวียนได้ไม่ได้ seal มันแน่นหนามากอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะเก็บความเย็นเก็บความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่พวกแก้วสองชั้นที่มันเป็น vacuum อ่ะหรือว่าเป็นแบบสุญญากาศนะฮะ คือ layer ตรงกลางที่แบบมันเป็นสองชั้นเนี่ยมันจะเอาอากาศออกไปให้หมดนะฮะ คือไม่มีอากาศอยู่ตรงนั้น แบบเนี้ยมันจะสามารถเก็บความเย็นได้ดีกว่ามากๆนะฮะ คือผมก็จะมีแก้วเยติอันนึงสั่งมาจากอเมริกานะครับ อย่างของเยติเนี่ยเขาก็จะเป็น vacuum seal เหมือนกันนะ ดังนั้นเยติมันก็จะเก็บความเย็นได้แบบดีมากๆ ใส่น้ำแข็งทิ้งไว้ข้ามวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางทีไม่ละลายเลยนะฮะ ไอตัวเนี้ยก็จะเป็น vacuum seal เหมือนกันนะครับ ทำให้การเก็บความเย็นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเยอะมากอยู่แล้วนะ และยิ่งวันไหนที่ผมใส่น้ำแข็งเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอาไอตัวแช่แข็งตรงเนี้ย มาช่วยเหลือด้วยนะมาใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเก็บได้นานมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะส่วนฝาที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นฝาแบบมีหลายระบบในการเปิดนะฮะก็จะมีแบบเปิดปกติทั่วไปแบบนี้ก็คือยกดื่มนะครับแล้วก็การใช้หลอดแบบนี้นะครับก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีสายที่เชื่อมกับหลอดตัวนี้นะฮะถ้าเกิดบางคนไม่ชอบไอ้ที่แบบดูดแบบนี้นะฮะชอบแบบยกกระดกดื่มเอาแบบนี้ก็ถอดไอ้ตัวสายยางตรงนี้ออกมาตรงนี้ได้นะครับไม่ได้แบบจะต้องติดตลอดเวลาแล้วเขาก็จะแถมตัวคลีนพวกท่อพวกหลอดพวกแบบชิ้นส่วนอะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นอันแบบเล็กๆแบบนี้ตัวฝาเนี่ยก็ซีลได้แน่นหนานะฮะมันก็ค่อนข้างจะกันน้ำกระเฉาะได้ดีมากนะฮะคือมันอาจจะมีบางทีนะที่เราอาจจะปิดไม่แน่นมากเนี่ยแล้วก็มีเศษน้ำออกมาแบบนิดนึงอ่ะนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยใส่ไปในกระเป๋าถือหรือว่าใส่ไปในที่ที่แบบมันมีความโยกเยกหรือว่าเอาเข้าไปในรถก็ถือว่าโอเคเอาตัวรอดได้สบายมากนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบคล้ายๆแผ่นโฟมนะฮะที่เวลาอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันจะไม่ค่อยไหลอันนี้ของเยติด้านล่างมันจะเป็นแบบโลหะธรรมดาเลยนะฮะเวลามันอยู่บนพื้นที่เอียงๆหรือว่าวางในที่พื้นผิวมันลื่นๆอ่ะเวลาจับจับหรือว่าไถๆเนี่ยมันก็จะแบบไหลไปได้อย่างง่ายเลยแล้วก็ร่วงค่อนข้างจะง่ายนะครับอันนี้ก็แก้ปัญหามาได้โอเคเลยรวมๆแล้วจากการใช้งานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับก็ถือว่าเป็นแก้วที่โอเคมากเลยนะคืออันเนี้ยแฟนผมก็ใช้สีฟ้านะฮะส่วนผมเนี่ยจะมีอีกอันนึงที่มันเป็นสี stainless steel แบบไม่ได้เคลือบสีอะไรมาเลยนะครับก็ใช้กันแบบค่อนข้างจะโอเคนะฮะส่วนเรื่องของการเป็นรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูแล้วก็น่าจะมีรอยอยู่บ้างนะครับคือเวลาการใช้งานอ่ะอย่างอันเนี้ยผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะฮะมันก็จะมีแบบคราบคราบมีรอยอะไรโผล่มาบ้างนะแต่มันก็แบบไม่ได้เข้าเนื้ออะไรมากอ่ะเพราะว่าเขาก็เคลือบสีมาค่อนข้างจะดีนะครับก็ไม่น่าจะถลอกหรือเห็นเนื้อในที่มันเป็น stainless steel อะไรง่ายๆเท่าไหร่นะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็สีนี้มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะฮะมีอยู่ห้าสีเลยแต่จากที่ผมถามไปล่าสุดเนี่ยเขาพร้อมขายแค่สามสีนะฮะก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มแล้วก็สี stainless steel เท่านั้นนะครับจริงๆมันจะมีสีชมพูด้วยนะฮะสีชมพูนี่คือแบบสาวๆน่าจะชอบอะลองไปถามเขาดูได้นะครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะส่วนราคาของแก้วตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าราคาเนี่ยมันก็อาจจะดูสูงนะครับถ้าเกิดเราไปเทียบกับแก้วตามตลาดทั่วไปนะฮะหรือว่าตามถนนซอยละลายซับเดินเห็นข้างทางอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นอ่ะมันขายถูกกว่าอยู่ละนะครับเพราะว่าบางตัวมันก็จะแบบไม่ได้มีเทคโนโลยีพวก vacuum seal นะฮะพวก stainless steel ก็อาจจะแบบไม่ได้เป็น food grade หรือว่าคุณภาพดีมากเท่าไหร่นะคืออย่างแก้วที่มันดีๆจริงๆอ่ะอย่างเยตินะฮะของแท้ที่แบบเวลาเราสั่งมาจากอเมริกาเนี่ยราคามันก็พัน up อ่ะนะครับต่อแก้วอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับอันเนี้ยผมว่าถ้าเกิดจะเทียบมันก็ต้องไปเทียบกับพวกเยติพวกอะไรพวกนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่คุณภาพค่อนข้างจะดูโอเคนะสมกับราคาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการเก็บความเย็นเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยชอบมากนะฮะใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝาก Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ